นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าสองวันต่อมานะครับณห้องพักแห่งหนึ่งในโรงเตี๊ยมเมคาภายในเมืองมณฑลจิงลู่โจในตอนนี้กำลังมองออกไปที่นอกหน้าต่างนะครับตัวเขาได้แต่ลูบเขาตัวเองตามสัญชาตญาณในตอนนี้ลู่โจได้ใช้ความคิดอย่างลึกล้ำในตอนที่เขาเอามือจับไปที่เครานะครับลู่โจพบว่าเขาของตัวเองสั้นกว่าที่เคยเป็นมาตัวเขาในตอนนี้ยังไม่คุ้นเคยกับรูปลักษณ์ใหม่ของตัวเองลู่โจมาถึงเมื่อวานนะครับตัวเขารู้สึกประหลาดใจที่สำนักอเวจียังไม่ขยายดินแดนมายังเมืองแห่งนี้ประชาชนชาวเมืองทั้งหลายนะครับยังดูประชาชนชาวเมืองทั้งหลายดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรสำนักอเวจีหาใช่พวกโง่เขลาตั้งแต่เริ่มเดิมทีนะครับพวกเขาก็สัญญาเอาไว้แล้วว่าจะไม่แตะต้องชาวเมืองทั่วไปเป้าหมายดั้งเดิมของเขาคือการครองโลกชาวเมืองธรรมดานะครับประชาชนทั้งหลายต่างก็เป็นรากเหง้าของทุกๆสิ่งพวกเขาไม่ใช่ศัตรูฝ่ายศัตรูมีเพียงแค่เหล่าราชวงศ์และผู้ที่เป็นจักรพรรดิแห่งดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่นี้เท่านั้นมณฑลจริงเป็นมณฑลที่ตั้งอยู่ใจกลางของดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่นะครับมันไม่ใช่สถานที่ที่อยู่ห่างไกลกับมณฑลเหลียงน่าเสียดายแม้แต่ในมณฑลแม้แต่ในมณฑลเหลียงก่อนหน้านี้ลู่โจก็ไม่มีโอกาสที่จะพบยู่เฉิงไห่ ในวันนี้นะครับในขณะที่ลู่โจกำลังคิดอยู่เพลินๆนั้นจู่ๆก๊อกก๊อกก๊อก จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูได้ดังขึ้นใครกันลู่โจหันกลับมามองประตูอย่างช้าๆบางทีตัวเขาอาจจะคุ้นชินกับการเป็นชายชราผู้แปลกประหลาดอย่างจีเตียนเต้าไปแล้วแม้แต่ในตอนนี้นะครับตัวเขาเกือบลืมไปว่าตอนนี้ตัวเขาอยู่ในรูปร่างใหม่เขาเป็นคนใหม่เพราะแบบนั้นลู่โจจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเคร่งครัดให้มากนักเข้ามาสิ เสี่ยวเออนะครับเป็นผู้ที่เข้ามาหลังจากเคาะประตูนายท่านข้ามีข้อมูลที่นายท่านได้สามเอาไว้ก่อนหน้านี้มาบอกนะแม่ทัพใหญ่ผู้ปกป้องเมืองมณฑลจริงเป็นหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่แห่งราชองครักษ์ของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์แม่ทัพคนนั้นมีชื่อว่าแม่ทัพหวนชูชายผู้เป็นยอดฝีมือของลัทธิขงจือเขตแดนที่เมืองมณฑลจริงมีก็ถูกสร้างขึ้นมาจากพลังของลัทธิขงจือด้วยเช่นกันหืมตอนนี้สำนักอเวจีเป็นยังไงบ้างนายท่านไม่ต้องกังวลไปแม้ว่าเจ้าสำนักอเวจีจะบุกมาถึงที่นี่ด้วยตัวเองก็ตามแต่เขาไม่ไม่อาจจะทำอะไรได้แน่เมืองแห่งนี้นะปลอดภัยพอๆกับเมืองที่ถูกปกป้องไปด้วยกำแพงเหล็กกล้าเลยล่ะ เจ้ามั่นใจในความปลอดภัยของเมืองนี้ขนาดนั้นเชียวเหรอเออข้าน้อยไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนั้นทุกคนเองก็ต่างคิดเช่นกันชาวเมืองมณฑลจริงจึงไม่ได้รับความเดือดร้อนเลยเสี่ยวเออนะครับตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มในที่สุดนางก็มีบทอีกแล้วนะครับเพิ่งมีบทกับอายู่เฉิงไห่อ่าแล้วก็ก่อนหน้านี้ไปเอง เออนายท่านในเมื่อนายท่านถามถึงเรื่องนี้แสดงว่าท่านคงจะเป็นเออเสี่ยวเออต้องการพูดคำว่าสายลับออกมานะครับแต่นางก็หักห้ามใจไว้ได้ทันเอาเป็นว่าข้าไม่รบกวนนายท่านแล้วนะข้าน้อยขอตัวเสี่ยวเออออกจาก ที่แห่งนี้ไปนะครับด้วยความตื่นตกใจ ลู่โจนะครับหันไปมองหน้าต่างตามที่คาดไว้นะครับสำนักอเวจีที่ไม่มีสือวูหยาอ่อนแอลงกว่าเดิมมากแม้แต่เมืองของมณฑลจริงยังไม่อาจที่จะพิชิตได้ในตอนนี้ในยามพลบค่ำนะครับณสำนักอเวจีสาขาหนึ่งอยู่เฉิงไห่ในตอนนี้กำลังฝึกฝนในขณะที่หลับตามันเป็นการฝึกฝนในขณะที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ในตอนนี้พลังลมปราณของเขากำลังโคจรอยู่ด้านหน้าของยู่เฉิงไห่นะครับในตอนนั้นตัวเขาได้พลิกฝ่ามือและแล้วกระบี่นินโนหิตก็ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันมันอยู่เหนือฝ่ามือของยู่เฉิงไห่ในตอนนี้หน้าผากของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อดวงตาของเขาค่อยๆลืมตาขึ้นยู่เฉิงไห่ใช้แขนแปดใช้แขนนะครับปาดเหงื่อที่หน้าผากก่อนจะบ่นพึมพำออกมาท่านอาจารย์อย่าทำข้าเลยนี่มันนี่มันความฝันอย่างนั้นสินะในตอนนั้นเองนะครับอาเจ้าแห่งโถงมังกรฟ้าหัวจงหยางก็ได้เดินเข้ามาท่านเจ้าสำนักมีอะไร เออท่านสือวูหยาเดินทางกลับมาแล้วเมื่อได้ยินแบบนั้นยู่เฉิงไห่ก็ลุกขึ้นในทันที ดวงตาของเขาเปล่งประกายนะครับเขาอยู่ไหนรีบพาเขามานี่ซะไม่ทันเสียงของยู่เฉิงไห่จางหายไปนะครับในตอนนั้นสือวูหยาก็เดินเข้ามาสือวูหยาในตอนนี้สวมชุดคลุมยาวนะครับที่มือของเขากำลังถือพัดขนนกยูงเอาไว้สีหน้าของเขาดูสงบเยือกเย็น มีเพียงแต่ดวงตาเท่านั้นนะครับที่มีชีวิตชีวา หลังจากเดินมาถึงกลางห้องโถงสือวูหยาก็คารวะให้กับยู่เฉิงไห่พวกเราเจอกันอีกแล้วนะศิษย์พี่ใหญ่ยู่เฉิงไห่รีบลงบันไดด้วยความตื่นเต้นตัวเขารีบเดินไปหาสือวูหยาโดยที่ไม่พูดอะไรความเหนื่อยล้าก่อนหน้านี้นะครับที่เคยกวนใจเขาได้หายไปอย่างสมบูรณ์ศิษย์น้องเจ้ารู้ไหมว่าข้านั้นคิดถึงเจ้ามากแค่ไหนตาทีของยู่เฉิงไห่นั้นมันบอกได้ทุกอย่างออกมาอย่างชัดเจนหัวจงหยางเป็นคนสนิทของยู่เฉิงไห่นะครับคุ้นเคยกับคำพูดเหล่านี้ดีไม่ว่าจะเป็นมันจะดีกว่านี้ถ้าหากศิษย์น้องเจ็ดยังอยู่ถ้าหากศิษย์น้องเจ็ดยังอยู่ที่นี่ทุกอย่างจะออกมาดีแน่สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับได้ยินคำพูดเหล่านี้จน หลอกหลอนเพราะแบบนั้นยู่เฉิงไห่จะไม่ดีใจกับการกลับมาของสือวูหยาได้อย่างไรกันสือวูหยานะครับพยายามถอยห่างยู่เฉิงไห่ก่อนจะพูดอย่าเพิ่งดีใจไปศิษย์พี่ใหญ่หืม ท่านอาจารย์ส่งข้ามาที่นี่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นยู่เฉิงไห่นะครับถอยหลังตามสัญชาตญาณตัวเขาขมวดคิ้วท่านอาจารย์อย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์ฝึกฝนจนมีพลังอวตารโรกุตระกายร้อยวิถีดอกบัวเก้ากีบแล้วยู่เฉิงไห่โบกมือก่อนจะพูดต่อเฮ้อถ้าหากเจ้าคิดจะเกลี้ยกล่อมข้าเจ้าอย่าเสียเวลาเลยมันจะเสียเวลาเปล่าอ่องข้าไม่ได้มาเพื่อเกลี้ยกล่อมท่าน แล้วเจ้ามาที่นี่ทำไมกัน น้ำเสียงของยู่เฉิงไห่ฟังดูเคร่งเครียดมากขึ้นนะครับท่านอาจารย์แก่มากแล้วเจ้าเองก็แก่ตามอย่างนั้นสินะ คนที่ข้าต้องการจะต่อสู้ คนที่ข้านั้นต้องการจะต่อสู้ก็มีเพียงแค่เราราชวงศ์ของดินแดนหยานข้าไม่เคยข้าไม่เคยเลยที่คิดจะต่อสู้กับจินถิงซานข้ารู้ดีสือวูหยาตอบออกมาอย่างใจเย็นแล้วทำไมเจ้าถึงช่วยอาจารย์กันยู่เฉิงไห่กล่าวห้องโถงเงียบสงบราวกับสุสานสือวูหยาจ้องไปที่ยู่เฉิงไห่นะครับตัวเขากำลังรอความโกรธของยู่เฉิงไห่ให้ลดลงเป็นไปตามที่คาดเอาไว้นะครับหลังจากนั้นไม่นานยู่เฉิงไห่ก็สติสงบสติอารมณ์ได้ในที่สุดสือวูหยาก็พูดออกมาท่านอาจารย์น่ะไม่ได้แก่มากเหมือนกับที่พวกเราคิดในตอนนั้นเองสีหน้าอันสับสนก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของยู่เฉิงไห่สือวูหยาพูดต่อบางทีพวกเราทั้งคู่อาจคิดผิดสือวูหยาพูดต่อท่านอาจารย์นะสั่งให้ข้ามาที่นี่ก็เพื่อที่จะพาศิษย์พี่กลับไปที่จินถิงซานแต่ถึงแบบนั้นท่านอาจารย์รู้ดีว่าพลังของข้าไม่อาจที่จะพาท่านกลับไปได้แน่เขายังรู้อีกว่าท่านต้องปฏิเสธทุกอย่างแล้วศิษย์พี่รู้ไหมทำไมท่านอาจารย์ถึงได้ส่งข้ามา หืมท่านอาจารย์ต้องการจะต่อสู้กับเราราชวงศ์เหมือนกับข้าอย่างนั้นเหรอสือวูหยาไม่ได้ตอบตรงๆนะครับเขาพูดขึ้นว่า ท่านอาจารย์ให้ข้าเลือกและข้าเองก็ได้เลือกไปนานแล้วอยู่เฉิงไห่ตกตะลึงตัวเขาไม่เข้าใจสิ่งที่สือวูหยาพูดสือวูหยาส่ายหัวก่อนจะเปลี่ยนเรื่องทำไมศิษย์พี่ยังไม่แยกดอกบัวทองคำเพื่อจะฝึกฝนตัวเองไปถึงขั้นพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบอีกล่ะ อยู่เฉิงไห่ตอบกลับมาอย่างไม่พอใจ การแยกดอกบัวทองคำในตอนนี้จะต้องทำให้ข้าฝึกฝนใหม่ตั้งแต่ต้นสิ่งที่ข้านั้นตั้งใจจะทำนั่นก็คือการยึดครองโลกในตอนนี้เหมาะสมที่สุดแล้ว ที่จะต้องทำแบบนั้นช่วงเวลาที่ทุกคนแยกดอกบัวทองคำถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสือวูหยาพยักหน้าถ้าเป็นแบบนั้น ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเมื่อได้ยินแบบนั้นยู่เฉิงไห่ก็คิดอะไรได้ขึ้นมาหัวจงหยางรีบเอาแผนที่มาเร็วๆขอรับท่านเจ้าสำนักหลังจากนั้นนะครับไม่นานหัวจงหยางก็นำแผนที่มามันเป็นแผนที่ของมณฑลจริงยู่เฉิงไห่ต้องการจะบอกเล่าแผนการทั้งหมดให้กับสือวูหยาได้ฟังยู่เฉิงไห่มองดูไปรอบๆเมืองมณฑลจริงผู้ปกป้องเมืองมณฑลจริงในตอนนี้คือหนึ่งในแปดแม่ทัพราชองครักษ์ของเมืองหลวงทักษิณแม่ทัพหวนสู่ชายคนนี้เป็นผู้ที่มาจากลัทธิกงจือชายคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเขตแดนเพราะแบบนั้นข้าก็เลยปวดหัวกับเจ้านี่อยู่เป็นเวลานาน ที่ด้านข้างนะครับหัวจงหยางได้คารวะก่อนที่จะพูดขึ้น ถ้าหากไม่ใช่เพราะเขตแดนนั่นพลังของสำนักของพวกเราคงจะจัดการกับหวนซูไปได้ด้วยตัวเองแล้วตอนนี้พวกเราคงจะบุกยึดมณฑลจริงไปได้นานแล้วศิษย์น้องผู้หลักแหลมเอ๋ยเจ้ามีแผนการอะไรดีๆไหมมีคนของเจ้าแฝงตัวอยู่กับหวนซูบ้างหรือเปล่าอยู่เฉิงเฮยมองไปที่สือวูหยาอย่างคาดหวังมันเป็นสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง สือวูหยาถูกจับจ้องอย่างตั้งใจนะครับตัวเขาทำตัวไม่ถูกตัวเขาไม่คุ้นชินกับการเปลี่ยนแปลงของผู้เป็นศิษย์พี่ใหญ่เลยแม่ทัพใหญ่ทั้งแปด เป็นทหารมานานการที่จะแทรกซึมไปหาเขาไม่ใช่เรื่องง่ายนอกจากนี้เรายังเคยใช้วิธีนี้กับมณฑลเหลียงมาก่อนดังนั้นพวกเราคงใช้วิธีนี้ไม่ได้ผลอีกแน่นอนอยู่เฉิงไห่ตอนหายใจอย่างผิดหวังสือวูหยาได้พูดต่อแต่ข้าพอแต่ข้าพอจะมีทางอื่นอยู่โอ้อย่างนั้นเหรอศิษย์น้องผู้หลักแหลมบอกข้าเร็วอยู่เฉิงไห่นะครับยังคงเรียกสือวูหยาด้วยคำว่าศิษย์น้องผู้หลักแหลมนะครับอยู่เฉิงไห่ในตอนนี้ไม่ได้สนใจอะไรอีกต่อไปมณฑลจริงเป็นมณฑลที่มีภูมิศาสตร์เป็นพิษมันเป็นสถานที่ที่ถูกล้อมไปด้วยสัตว์ร้ายมีหุบเขาและป่ามากมายลายล้อมเอาไว้พวกเราสามารถใช้สัตว์ร้ายพวกนั้นจัดการกับเขตแดนพลังนั้นได้อยู่เฉิงไห่ขมวดคิ้วหืม ข้าไม่ใช่ราชาแห่งสัตว์ร้ายพวกเราจะไปสั่งการพวกมันได้ยังไงกันล่ะสือวูหยาพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้อช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆศิษย์พี่ในสามวันต่อจากนี้ทางเหนือ ในสามวันต่อจากนี้ทางตอนเหนือของมณฑลจริงจะมีการบูชายันบนแท่นบูชาสวรรค์หืมบูชายันการบูชายันที่จะสละชีวิตของใครบางคนให้กับสวรรค์อย่างไร้เหตุผลก็เท่านั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือผู้ที่ถูกสังเวยเป็นผู้ที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์พรสวรรค์ที่ มีนั้นก็คือการที่จะสามารถพูดคุยกับเหล่าสัตว์ร้ายได้ผู้ที่ถูกสังเวยนั้นเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ในการสื่อสารกับสัตว์ร้ายยังไงล่ะศิษย์พี่ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้เอาละสิครับในตอนหน้า เรามาดูกันนะครับใครกันเนาะที่เป็นคนถูกบูชายันแหมมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับการที่จับมนุษย์คนหนึ่งไปเซ่นไหว้ให้กับ สังเวยให้กับอะไรสักอย่างนะครับซึ่งเราไม่รู้เลยว่านางหรือเขานะครับเต็มใจหรือไม่แต่ท้ายสุดแล้วกลับต้องถูกยัดเยียดความตายให้เช่นนี้ก็นั่นแหละครับมาดูกันตอนนี้พระเอกของเราก็อยู่ในมณฑลจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำซ้ำนะครับมันยังมีหนึ่งในแปดแม่ทัพราชองครักษ์ของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับถือได้ว่าเป็นขุมกำลังหลักของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์เลยเนาะไอ้พวกนี้ก็แข็งแกร่งอยู่ในระดับดอกบัวเจ็ดกีบแปดกีบทั้งนั้นนะครับคือแต่ละคนเนี่ยตัวตึงทั้งนั้นก็ต้องมาดูกันว่ามีพระเอกแล้วนะครับลู่โจมีหนึ่งในแปดแม่ทัพราชองครักษ์อย่างชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้เมื่อกี้แล้วก็จะมียู่เฉิงไห่นะครับกับสือวูหยาที่วางแผนไปทำอะไรสักอย่างที่นั่นแล้วก็ยังมีคนที่มีพรสวรรค์ในการเรียกสัตว์ร้ายอีกแม่น่าเสียดายนะครับคนที่มีพรสวรรค์ขนาดนี้ คงจะไม่ เลือดตกยางออกหรือตายไปง่ายๆหรอกเนาะเพราะว่าพรสวรรค์ในการ ควบคุมสัตว์ร้ายเป็นอะไรที่หาได้ยากยิ่งนะครับแม้แต่ยู่เฉิงไห่เองก็ไม่สามารถ ควบคุมเหล่าสัตว์ร้ายได้กล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่าคนที่ถูกเซ่นไหว้เนี่ยจะเรียก นายนายหรือนางคนนั้นว่าเป็นราชาของเหล่าสัตว์ร้ายก็เป็นได้นะครับลองนึกภาพ สามารถเรียกเหล่าสัตว์ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ร้ายทุกอย่างในโลกนะครับมาเป็นขุมกำลังให้กับตัวเองได้สิครับต่อให้อยู่ต่อหน้ากองทัพนับแสนนะครับเกรงว่าเราไม่ต้องหวาดหวั่นเลยก็เหมือนกับหนึ่งในสามอาวุธโบราณของ เรื่องวันพีซอะครับที่เป็น อะไรแล้วที่เจ้าหญิงเจ้าหญิงเงือกอะครับพูตันยูเรนัสโพไซดอนใช่ครับโพไซดอนที่มีความสามารถสื่อสารกับเหล่าสัตว์ทะเลนะครับเหล่าเจ้าทะเลสามารถสามารถเรียกสัตว์ทะเลทั้งหมดมาเป็น อาวุธมาเป็น พลังของตัวเองได้เรื่องของวันพีซมันอยู่ในทะเลนะครับเพราะฉะนั้นสัตว์ร้ายทั้งหมดก็หลักๆจะอยู่ในทะเลแต่เรื่องนี้เนี่ยก็จะอยู่บนบกเพราะฉะนั้นสัตว์ร้ายส่วนมากก็จะอยู่บนบกหรือไม่ก็บนอากาศนะครับโอเคเดี๋ยวตอนหน้าบอกได้เลยว่ามันแน่นอนแล้วก็มีโอกาสนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยู่เฉิงไห่จะได้พบกับลู่โจและมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยู่เฉิงไห่เมื่อพบลู่โจนั้นเขาจะจำไม่ได้เพราะว่าการ์ดปลอมแปลงเนี่ยมันให้ผลสำฤทธิ์แม้กระทั่งผู้เป็นตัวของตัวเองอย่างลู่โจเองยัง รู้สึกไม่คุ้นเคยเลยด้วยซ้ำก่อนนั่นแหละครับมันแน่นอนตอนหน้าบอกไว้เลยอันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ